เราอยู่ที่ฟาร์มกาโตบังโก้นะครับที่เป็น Ragdoll ที่ดีที่สุดในโลก
อื
เคลมไว้ก่อนเอ้า
ม คุณเคลมไว้เลย
เคลมไว้ก่อน
อ่า
มันมีอาวุธลับที่พอเรามาถึงปุ๊บยังไม่เคยเห็นที่ไหนยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนไม่มีใครรู้
หืม เบลลับ
ว่าเขาอยู่ที่นี่เฮ้ย
อืม
มันแบบเปิดมาตอนแรกประมาณแบบเกือบล้านบาท
ใจ
คนที่ทำมาเป็นสิบปีเลยอย่างเงี้ยก็ไม่มีค่ะเราเป็นฟาร์มแรกที่เคยได้ค่ะเป็น
ใช่
โอ้โห
คนไทยคนแรกเลย
อ่า
โอ้ยหน้าเหมือนกัน
วิลลี่ครับ
สิ่ง
เลย
หน้าเหมือนกันเลยครับนี่คือปาฏิหาริย์ครับที่ตัวนิ่มอุ้มแมว
ไอ้ลี่มันนิ่งมากแล้ว
นิ่งมาก
แล้วขนแบบเหมือนตุ๊กตาผ้าเลยอ่ะ
อ่ะเราอยู่ที่ฟาร์มกาโตบังโก้นะครับที่เป็น Ragdoll ที่ดีที่สุดในโลก เคลมไว้ก่อนเอ้า
อืม คุณเคลมไว้เลย
เคลมไว้ก่อนเคลมแรงมาก
ดู ดูของดูรางวัลดูดูคุณภาพก่อนครับวันนี้ต้องอ่ะพูดตรงๆ
เออเออ ใช่
สวยไหม
นิ่งสวยมาก
คุณเป็นคนอาจจะไม่คนเลี้ยงแมวแต่ถ้าคุณเห็นความสวยงามแล้ว
คนที่เลี้ยงแมวจะรู้เลยว่าตัวนี้สวยมาก
จริง
น้องสวยมาก
แล้วก็ผมแพ้ตาสีฟ้า
อืม
ภรรยาคุณตา
ตาเข
ตาเขใช่คุณยลีตาเข
อ่ะสวัสดีน้องทั้งสองคนครับ
สวัสดีค่
ครับ
ดีค่ะ
คิดซะว่าช่องนี้เป็นของน้องไปเลยอยากจะคุยอะไร
ะ
แจ่มเลยค่ะ
เรา เราต้องบอกกันก่อนบอก
ชื่อชื่ออะไรบ้าง
อ่ะคุณนะตอมก่อน
อ่าหนูชื่อป่าค่ะ
นี่ฟ้า
อ่าอ่า
ค่ะ
นี่
แล้วก็นุกค่ะ เอ็น ดี มิกิโฮลิกค่ะ
อาทุกคนที่ดูอยู่ก็รู้จักเขาอยู่แล้ว
อื่ ม เป็นยูทูบเบอร์แน่นอน
ยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์
แต่อยู่ดีๆทำไมมาถึงเป็นเกี่ยวกับแมวได้ข่าวว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นเป็นทำแบบนี้ด้วยแต่อยู่ๆก็ถลำลึกไประดับโลกเฉยเลย
ครับ
เออ
จริงๆแล้วอ่ะเราเลี้ยงแมวเป็นงานอดิเรกค่ะถ้าถ้าแบบสมมติว่าคนเคยติดตามมาจะรู้ว่าเราเนี่ยชอบแมวมาอยู่แล้วแล้วเราก็
อืม
ครับ
เริ่มซื้อแมวคือจริงๆแล้วอ่ะเราเริ่มซื้อแมวพันธุ์เนี้ยจากแบบการเห็นในอินเทอร์เน็ตว่าเอ้ยคนเลี้ยงเยอะที่แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันน่ารักจังเราก็เลยอาแบบซื้อมาเลี้ยงดูแต่พอเราเริ่มซื้อมันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็เลย
ครับ
เออ
ทำให้การซื้อของเรามันถลำลึกแล้วเราก็รู้สึกว่าเราซื้อแบบแพงขึ้นเรื่อยๆเราเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีกว่า
ไม่มียั้ง
ไม่มีเลย
ไม่มียั้ง
ไม่มี
ไม่มี
จน
ไม่ไม่มีใครห้ามใครด้วยนะคะ
เลย ไม่มีใครห้ามใคร
อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากกับการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ห้ามกันแต่มันก็กลายเป็นเป็นเป็นธุรกิจได้
ใช่
แล้วตอนนี้คือรับรับรับทำทุกอย่าง
ใช่ใช่ ใช่รับทำทุกอย่าง
ถูกไหม ไปเลือกแมวให้ได้ไหม
ก็ เลือกแมวได้นำเข้าแมวได้อยากดูแมวได้อยากได้อาหารแมวได้อยากถ่ายรูปได้อยากไปประกวดได้ได้ทุกอย่าง
อ่ะไปเลือก นำ โอ้โห ทำไมเราถึงชอบ Ragdoll ก่อน
หนูก็ชอบเหมือนพี่บิลลี่คือหนูชอบตาสีฟ้าหนูรู้สึกว่าคนที่ตาสีฟ้าแมวที่ตาสีฟ้าอะไรที่เป็นสีฟ้าเป็นสีถูกโฉลกหนู
อืม อืม
อื
อ่า
ถูก
ม
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออเลี้ยงแมวพันธุ์เนี้ยมันก็ส่งเสริมให้เราแบบว่าอ่ะดีขึ้นด้วยสวยด้วย
ครับ
แต่ตะกี้เนี่ยมันมีอาวุธลับที่พอเรามาถึงปุ๊บยังไม่เคยเห็นที่ไหนยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนไม่มีใครรู้
อ่า
เบลลับ
อืม
ว่าเขาอยู่ที่นี่เฮ้ยตะเกียพี่หอยอุ้มอยู่
อืม เอ้าตัวนั้นเด็ดสุดเลยเหรอ
ใช่นั่นคือเด็ดสุดซึ่งเรากำลังจะ
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
มาออกในรายการแล้วมึงก็ปล่อย
เอาไปไปไหนวะกูก็ไม่รู้
ไม่ใช่แล้วตอนรีบไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
ขึ้นไปข้างบน
ตัวตัวนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วย
อ่ะ
ใช
นุกไม่กล้าบอกใครว่ามาแล้ว
่ ใช่ใช่ไม่กล้าบอก
เหรอ
เดินทางมาจากไหนเดินทางมาจากไหน
ใครว่ามาแล้ว น้องมาจากที่จีนค่ะแล้วก็แบบว่าเป็นแมวที่แบบเราไปดีลมา แล้วก็มาแล้ว
แล้วแล้วไม่นึกว่าเขาจะปล่อยให้คุณใช่ไหม
ใช่เขาก็มาถามอยู่หลายอาทิตย์เหมือนกันว่าแบบจะเอาไม่เอาจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกที่เราติดต่อเขาไปซื้อแล้วไปถามราคาเขามันแพงอ่ะพี่หอย
เท่าไหร่เท่าไหร่
มันแบบเปิดมาตอนแรกประมาณแบบเกือบล้านบาท
เกือบล้าน
เกือบล้านบาทจริงๆแล้วก็แบบด้วยความที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น new face ค่ะเป็นหน้าใหม่
อืม ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนตัว
เออ
น้องตัวเนี้ย
ความพิเศษของมันนะคือด้วยความที่พอมันเป็น new face อะค่ะหน้ามันจะมีความแบนขึ้นมีความน่ารักขึ้นกว่า Ragdoll ปกติ
ครับ
อ่ะก็คือแล้วก็ขนจะมีความยิ่งใหญ่ตระการตาเพราะว่าเขาอะเหมือนไปแบบไป
อืม
develop genetic ของเขามาให้มันแบบดูมีความใหญ่ฟูของขนหน้าแบนขึ้นแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะ
ครับ เหรอแล้วหน้าเขาก็จะ
อ่ะ โชว์
คุณดู
นิ่งนิสัยเขาก็นิสัยเขาหยิ่งหยิ่งเหมือนแมวทั่วไปไหม
ไม่ค่ะ Ragdoll จะนิสัย
จริงๆไม่นะอืม
เรียบร้อยน่ารักขี้อ้อนสมชื่อเลยค่ะ Ragdoll คือตุ๊กตาผ้าเอาไปนอนกอดได้เลยค่ะ
ติดคนนะเป็นแมวที่นิสัยติดคนมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบแมวที่ติดคนอันเนี้ยเป็นพันธุ์ที่แบบแนะนำมากๆ
อืม ครับ
อันนี้คือเขาเขาจะฟูอย่างนี้ตลอดไปไหม
นะคะ คือด้วยความที่ตอนนี้เป็นหน้าร้อนแล้วก็ขนนะยังฟูขนาดเนี้ยถ้าเกิดหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะแน่นขึ้นกว่านี้อีก
มันจะยิ่งฟูกว่านี้อีก
ใช่ก็จะยิ่งฟูกว่านี้
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าจะจองลูกของเขาได้ป่ะ
จองได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องอยู่ใน
เออ
plan breed ของเราก็คือจริงๆแล้วในบ้านเราเนี่ยเราก็ breed เองด้วยแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นแชมเปี้ยนแล้วก็เป็นแบบแมวที่เป็นแบบแชมป์โลกเหมือนกัน
อืม ใช่เฮ้ยเออเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าว่าหนูไปไกลมากในการประกวดอันเนี้ยป๋าเป็นยัง
เป็นลูกแชมป์โลก <laughs> แต่ต้อง ให้คนนี้เล่าเลย
คุณน้องขา
ไงนะ
เออไปไกลจริง
ไปไปไกลมากคือพี่อยู่วงการปลาคาร์ฟมานานพี่ยังไปไม่ไกลเท่าน้องเลยแต่น้องไปไกลมากอ่ะ
อ่า
คือด้วยความที่พวกเราอ่ะเป็นแก๊งวัยรุ่นรุ่นใหม่แล้วกันค่ะที่แบบว่าเราตั้งใจเลี้ยงแมวเป็น
อืม
hobby ขำๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ซอสแมวแต่แมวที่สวยๆแล้วก็คุณนุกอะค่ะเขาเป็นคนที่ซอสแมวเก่งด้วยอยู่แล้วใช่เขาก็เลยจะซอสแต่แมวสวยๆเข้ามาแล้วเราก็เลยเอาแมวของเราอะทางฟาร์มอะไปลงประกวดเลยแล้วก็ดูว่าตัวไหนอะคือเอาไปลงเล่นๆนะคะแบบเราไม่ได้คิดอะไร
อืม อืม อืม
ครับ
แมวเราเข้าไปในนั้นอะสามตัวงานแรก
อืม
เราก็เลยลองดูว่าแล้วในงานนั้นมันมีกรรมการมาจากต่างประเทศทั้งหมดห้าคน
ครับ
ครับ
สี่ห้าคนแล้วเราก็ดูว่าอันไหนอะตัวไหนที่มันเข้าในห้าคนนี้หมดเลยปรากฏว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
เราก็เลยตัดสินใจถอยทุกตัวแล้วส่งแค่ตัวนี้แล้วก็ส่งทุกงานที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเคยจะบินไปที่ที่ต่างประเทศด้วยเพราะว่าเราสู้กับพวกฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
คือคะแนนมันต้องสะสมไปจนถึงท้ายซีซั่นเราหยุดไม่ได้เลยแม้แต่งานเดียวเพราะว่าต่างประเทศจะแซงแล้วสุดท้ายเราก็เลยได้รางวัล
อืม
Breed Winner International มาค่ะอันนี้เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดก็คือไม่เคยมีคนไทยคนไหนทำได้เลยเพราะว่ามันจะมีได้แค่ตัวเดียวในเอเชียเท่านั้น
อืม
ใช่แล้วก็เป็นองค์กรของ ซี เอฟ เอ เลยก็คือเป็นองค์กรแมวที่หินแล้วก็โหดที่สุดในโลกค่ะ
ครับ
แล้วรางวัลที่ได้มาหน้าตาเป็นไงอ่ะ
จริงๆมีอีกนะคะ
อะไรอ่ะ
มี Division Winner ด้วยค่ะในประเทศไทยปีหนึ่งอ่ะจะได้แค่
อ่า
หลักหน่วยค่ะ
อืม
ก็คือเป็น Division Winner ก็คือแมวฟาร์มแมวโหดๆในไทยอาจจะได้ แมวเราก็ได้ค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้ Grand Champion ด้วยที่แบบเหนือกว่าแชมเปี้ยนขึ้นไป
โอ้
ก็คือชื่อเขาก็เลยจะมีนำหน้า สาม ตำแหน่งค่ะ คือ Breed Winner International แล้วก็อ่า Division Winner แล้วก็ Grand Champion แล้วก็ค่อยตาม
อืม
ตอนนี้
เป็นชื่อเขาค่ะ
<laughs> ตอนนี้พี่วิ
คือ
อืม
ลลี่กำลังแบบพี่วิลลี่กำลังเริ่ม
ยาวมาก
เว้ย
blank
คุณรู้จักแต่
ไม่ไม่แต่ว่าเราต้องเราต้องขึ้นฟอนต์ให้หมดนะเพื่อจะได้เรียกให้ถูกว่า
Grand Champion
เออ
มันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
นี่
เพราะว่า
เอา
นี่
บางทีมันมี
นี่ไปเลย
ใช
มัน่มีมันมีตำแหน่งเหมือนกับนักมวยบางคนมี
นี่
เออ
เข็มขัดอยู่สี่ห้าอันน่ะ
อะไรแบบนั้น
ใช่
อย่างเงี้
แบบ
ใช่
ยมันจะ
นั้น
เอ
มีเรียงให้หมด
อันนี้ก็คือรางวัลที่เราไปรับที่ประเทศไทยค่ะ เราไปรับที่ออสเตรเลีย
อืม
ใช่ เขาจัดที่ไทยด้วยอันนี้เป็น Division Winner ค่ะเป็นงาน Division Winner ส่วนอันเนี้ยก็คืออเมริกาส่งมาให้เราถึงที่บ้านเลยพร้อม
ครับ
Certificate ด้วยแล้วก็โบด้วย
ครับ
เท่าที่หนูรู้มีใครในเมืองไทยเคยได้รางวัลแบบนี้ไหม
Breed Winner International ไม่มีค่ะ คนที่ทำมาเป็นอุ้ย
อืม
คน
แมวนะครับคุณผู้ชาย
อันนั้นแมวฮะ
แมวค่ะ
แมวเมืองไทย
แมว
คนที่ทำมาเป็นสิบปีเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่มีค่ะ เราเป็นฟาร์มแรกที่เคยได้ค่ะเป็น
ใช่
โอ้โห
คนไทยคนแรกเลย
ประเมิน อันนี้น่าภาคภูมิใจมากๆผมบอกให้
จากการที่แบบอยากเลี้ยงเล่นๆถามหน่อยดิ
เดี๋ยวเอานี้
ตัวตัวไหนที่ได้รางวัล
ว่า
อยู่ในนี้ค่ะ
อ่ะ
นี่นี่นี่ใช่ไหมที่ที่
ไม่เอาไม่เอาไปไปไป
นี่คือ
บอกไป
ใช
ตัว
เอามาดูหน่อย
่ค่ะอันนี้คือตัวที่แบบว่า
โอเคค่ะตัวนี้จะขนหายไปนิดนึงนะคะ
ได้เชน
เพราะว่าเขา
ไม่เป็นไร
แต่ว่าอุ้มได้
ผสมแล้วค่ะมี
อื
อ๋อนี่ผสม
ลูกใช่
ม
แล้วแล้วได้
ใช่
ใช่ค่ะ
ลูกมาเยอะไหม
มีลูกแล้ว
เดี๋ยวจะเบา
เยอะเยอะค่ะ
เยอะเลย มีมีแบบหลายข้อค่ะ
หลายข้อผมบอกเลยนะครับว่าคุณต้องมีอย่างนี้
โอ้โหหน้า อืมถ้าคนเป็นถ้าคนชอบแมวนะ
ต้องมีลูกของเขาหนึ่งตัวถ้าเป็นคนชอบแมวเนี่ย
เพลินตายเลยนะเนี่ย
คุณดูตาก่อนคุณดูสีของตาคุณดูโครงหัว
เพลินไหมคะ เพลินไหม เพลินเพลินเพลินไหม
อืม
นะคุณดูเขาคือแชมป์เขาคือเขายังมีลักษณะแชมป์อยู่แล้วก็นี่ดู
นี่ คุณแผ่ซะแผ่เอออ่
ดูหุ่นปล่อยออกมา
เออเอ
นั
านี่ชู
่
อ
นแหละ
คอด้วย
สบตาสบตาพี่หอยเอ
โชว์ โชว์ไปโชว์
โอ้ย
อ
ไปโชว์เนี่ย
เออเออ
ดู นี่ให้เห็นว่า
มานี่ค่ะ
เฮ้ย
สวยงาม
ดูอย่างนี้เนี่ยความสวยงามของฟาร์มคุณนี่ เลี้ยงยังไงให้มันได้อย่างนี้
อุ้ยจริงๆแล้วตาจริงๆแล้วอะตอนที่เปิดฟาร์มมาคือเคลมตัวเองไปตั้งแต่แรกเลยว่าเป็น
ว่า
อืม
premium Ragdoll Cattery
เอ อพรีเมียม
คือพรีเมียมเพราะว่าเป็นคน เรื่องมากค่ะเป็นคนช่างเลือกชอบเลือกอะไรที่ดีๆถ้าซื้ออะไรเราต้องไปสุดซื้อแมวต้องไปสุดกินอาหารต้องไปสุดก็คือเราเลี้ยงแบบเป็นเลี้ยงแบบมิชลินสตาร์เลยกินทานอาหารดีๆเลี้ยงอย่างดีกินวิตามินอย่างดีอาบน้ำอย่างดีทุกอย่างคือดีหมด
อืม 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 คือคุณดูแลด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองด้วยตัวเอง
อาบน้ำเองไหมอาบน้ำแมวเองป่ะ
นะครับ
อาบน้ำเอง
อ่าแล้วแล้วเราเรารู้มาตั้งแต่แรกเลยเหรอหรือว่าเราต้องไปเรียน
ก็เราไปเรียนค่ะเราเราต้องไปเรียนก็คือเราไปเรียนอาบน้ำแมวมากับ
ค่ะ
groomer อันดับหนึ่งของประเทศเลย
ครับ
อืม
ก็คือเป็น groomer ที่เขาเลี้ยงแมวอยู่แล้วแล้วก็มีความเข้าใจในแมว
อืม
ใช่แล้วเราก็ได้ certificate มา
ใช่คือเขาเป็น
อืม
คือเราอะไปขอเรียนกับเขาแล้วก็ขอเรียนแบบตัวตัวเลย เพื่อที่จะได้แบบรู้วิธีบำรุงขนแมวอะไรต่างๆ
อืม
ใช่ก็คือสองคนนี่หกหลักนะคะ
อืม โอ้โห
มันมีเคล็ดลับใช่ไหมหลังจากเสร็จมาแล้วเลยเลยรู้เลยว่าโอ้
มี แอบบอกว่าหลายคนเลี้ยงแมวขนยาวอะไรเงี้ยคนจะชอบแบบว่า
ครับ
เอาแมวไปไถขนจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปทำขนาดนั้นคือถ้าสมมติว่าเราใช้หวีซี่ห่างๆในการหวีแมวทุกวันอย่างเงี้ยมันก็สามารถจัดการสังกะตังแล้วแล้วขนมันก็เงางามเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าดูแลเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องไปไถขนมันให้แมวเสียความมั่นใจอันนี้ก็เลยแบบเป็นคำแนะนำว่าเออแบบทริคเล็กๆ
อืม
เอออันนี้เป็นความลับที่ดีมาก
น้อยๆอ่า
ที่หกหลักอ่ะเขาสอนอะไรบ้าง
ก็จะมีแบบวิธีหวีขน
อ่ะหวีขน
หวีขนดูแลอาบน้ำอึติดตูดทำไง
ทำไง
ปกติแล้วถ้าสมมติว่าแมวอึติดตูดเราจะเอาแมวไปล้างเลยใช่ป่ะคะอันนี้เขาก็จะ
ไม่แต่เจ้าของคราวนี้
เลีย
เลียเอง
ใช่
ใช่
จริงเหรอ
พี่หอย
ไม่ใช่
ใช่เขาก็เล่น
คนบ้าเลยเลียตูดแมวเนี่ยนะ
ไม่ใช่
ไม่
หนูก็เล่นไปกับพี่หอยเอ
เล่นกับพี
เออ่มีมุกเคิม
อ ใช่ก็คือแบบถ้าสมมติว่าอ่ะอึติดตูดแมวเงี้ยวิธีการแก้คือเราเอาแป้งเด็กอะค่ะโรยโรยให้มันแบบอึมันติดอยู่กับแป้งเป็นก้อนแล้วค่อยเอาหวีอะค่อยๆหวีมันก็จะทำให้ตูดเราไม่เลอะแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำแมวบ่อย
มันแห้ง อ๋อ
เอ้ย
ใช
อัน่นี้ขอบคุณมากที่แชร์เพราะผมคิดว่าน่าจะดีมากๆกับการที่แบบว่าปล่อยให้อึแห้ง
สำหรับใครหลายๆคน
อืม
แล้วก็เอาค่อยๆสางออก
ค่อยๆสาง ใช่แล้วก็
ใช่ใช่
ทิ้ง
จะไม่ค่อยเหม็นด้วย
แล้วแล้วแล้วคือ Ragdoll เนี่ยมันขโมยซีนแบบนี้ตลอดเวลาป่ะ
ใช่ไหม
ตลอด
คือตอนเนี้ย
คือเราเขา
ค่ะ
คือตอนเนี้ยมันรู้ไหมคุณเป็นยู
รู้แล้วว่าเราทำอะไรกันอยู่
เออ
ทูบเบอร์กันแล้วแล้วคุณไม่สนใจ
เออ
คุณไม่
เลย
ไม่สน
สนใจในการ
ใครๆก็คงอยากจะได้แล้วล่ะถ้า
เลย เอ
นี่คุณบังยู
เกิดว่า
อ
ทูบเบอร์อยู่เหรอเนี่ย
เป็นเป็นคนชอบโชว์อ่ะเออ
อืม
ครับเพราะเพราะอย่างบาง
ดีมาก
เป็นคนเป็นคนชอบโชว์
เป็นคนชอบ
เพราะอย่างบางตัว
อะ
โชว์
แมวบางตัวเนี่ยต้องต้องไปขอเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางตัวแบบ
อืมอืม
ต้องหนี
อย่าเพิ่งเล่นได้ไหม
อย่ามาจับใช่
ต้องอะไร
เออ
เป็น
นี่ใบอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็น Certificate ของ Grooming Space ของคุณต้นค่ะที่เราไป
อ่ะมามา อันนี้ใช่ไหม
ที่เราไปเรียนมาทั้งสองคนเลยใช่
หกหลักอะนะ มี มีนี่ย้ำนะเผื่อเขาได้ได้ดูอยู่อะลดนิดนึง
ลดนิดนึง
ลดนิดนึง
ไม่แต่ว่าถ้าเขาถ้าเขาถ่ายทอดมาแล้วถึงคุณ
แล้วดูดิ
แล้วคุณดูแลได้ขนาดนี้นะคุ้มไหมอ่ะ
อืมคุ้มคุ้ม
คุ้มนะ
ก็คุ้มคุ้ม
คุ้ม
คุ้ม
ค่ะจริงๆคุ้มทุกบาทที่เรียนอยู่แล้ว
ค่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้ผมว่าดีนะ
เฮ้ยผมว่า
อืมอืม
ผมว่า
ดูดูผลแล้วมันโอเค
ตอนแรกนะที่ไม่ได้จริงจังนะตอนนี้ผมว่าพวกคุณเนี่ยคือซีเรียสจริงจังมากๆกับกับสิ่งที่ทำ
เริ่มจริงจัง ใช่แล้วก็ แล้วก็คือสิ่งที่ดีก็คือพอเวลาเราความรู้เยอะเรียนเยอะเราคุยกับหมอเยอะเรามีความรู้เรื่องอาหารโภชนาการคือหนูเรียนเลยนะโภชนาการแมว
อืม
อืม
แล้วก็พอมันพอเราสะสมความรู้มาเยอะๆเนี่ยเวลาลูกค้าที่มาซื้อแมวที่ฟาร์มเราเนี่ยเขาเราส่งต่อความรู้เรามีแนะนำว่าอ่ะคุณควรจะซื้ออะไรอะไรที่แบบซื้อครั้งเดียวเราไม่ต้องเสียดายตังค์เคยไหมไปซื้อกระบะทรายแมวมีประมาณยี่สิบอันอะกว่าจะเจออันที่ถูกใจเรา
ครับ อืม
อืม
ใช่
ก็แนะนำอันที่ถูกใจตั้งแต่แรกไปเลยว่าแบบคุณควรซื้ออันนี้นะจะได้ซื้อทีเดียวจบ
อืมทราย
มันก็เลยทำให้
อืม
ทรายมันจะได้ไม่หกอะไรอย่างเงี้ย
แบบเรา shortcut ขั้นตอนในการเลี้ยงแมวให้ประหยัดขึ้น
ไอ้ไอตัวที่มันประตูเปิดปิดเปิดปิดแล้วมันกิ้งของมันอ่ะอันนั้นอะ work ป่ะถ้ามีเยอะๆไอไอตัวที่มันกลมๆใหญ่ๆที่มันเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะ
<laughs> อันไหนคะ
วิ่ง
sensory แล้วก็มันเปิดเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วบางทีแม่งเข้าไปสองสามตัวเข้าไป
อ๋
โดนล็อก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอึอีกสองตัวนั่งดู
อ นั่งดูมันใหญ่ใช่ไหม
ขี้
ไม่ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าอ่ะห้องน้ำควรจะใช้เป็นแบบไหนเป็นอัตโนมัติดีไหมแล้วเป็นรุ่นไหนน่าจะดีเพราะว่าอ่ะอย่างแต่ละรุ่นที่เราใช้มาเนี่ยมันก็จะแบบความดีต่างกันบางตัวแบบก็ดีนะใหญ่ดีแต่แบบเอาเหม็นบางตัวแบบอ่ะเล็กนะแต่ว่าเก็บได้ดี
อ่า อ๋อ หนู test ของหมดแล้ว
ใช่คือหนูเป็นอย่างที่บอกหนูเป็นคนเรื่องมากหนูก็จะแบบซื้อของมา
หนูเป็น test ของ
ครับ
ลองเรื่อยๆอะไรชอบเราก็ใช้อะไรไม่ชอบเราก็ให้คนอื่น ไม่มีหรอก
ลูกแมวที่ฟาร์มเนี้ย
อืม
อืม
เริ่มต้นเอา
ต้องบอกก่อนว่า
เอาเลย
เรา
เฮ้ย
แพง
ชอบเริ่มต้นแบบเพราะเราเลี้ยงแบบพรีเมียมทุกอย่างเนี่ยราคาเนี่ยเรามั่นใจในคุณภาพของแมวแล้ว
เรา อืม
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทแปดหมื่นบาทขึ้นไป
บอกไปเลยบอกไปเลยเพราะว่าผมดูจากแมวคุณแล้วมันน่าจะมีราคาแหละ
แปดหมื่นบาทขึ้นไป
อ่ะแปด
ใช่แปดหมื่นบาท
แปด
อายุเท่าไหร่
อายุก็เราจะเริ่มขายแมวตั้งแต่ประมาณสักสามเดือนครึ่งสี่เดือนค่ะใช่ก็แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพ่อแม่บางตัวเช่นแบบคนนี้แฟนคลับเยอะจองก่อนเลยตั้งแต่แบบยังไม่ท้องก็มีเหมือนกัน
อืม อืม จอง
ต่ำ
หนูตั้งราคาตามเกรดของแมวเช่นเป็น pet grade ก็คือเป็นแมวที่เหมาะสำหรับเลี้ยงเล่นเฉยๆไม่ต้องการเอาไป
อ่า
breed breed grade คือเป็นแมวที่โอเคมีความสวยถูกต้องเป็นแบบพ่อแม่พันธุ์ได้
อืม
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 แล้วก็จะเป็น show grade เหมือนพวกไอตัวใหญ่ๆที่เราโชว์ไปว่าแบบ
จ้ะ
คุณลักษณะมันถูกต้องสามารถไปประกวดได้แบบนี้แล้วก็นิสัยดี
อืม
อ่
อ
ใช่ค่ะ
าเพราะถ้าถ้า
ืม
show grade ก็ก็ไม่ใช่แปดหมื่นละ
ไม่ใช่
อ่าขึ้นเป็นสองสามแสนละอย่างนั้น
ใช่ อืม
อืม
ถูกไหม
ประมาณประมาณ
ใช่
อ่าประมาณ
ค่ะ
คือคือบางทีแมวที่โชว์กับแมวที่ breed อะค่ะราคาอาจจะแบบใกล้ๆกันสูสีกันแต่หรือบางตัวแมวที่ breed อาจจะแพงกว่าแมวที่โชว์ด้วยซ้ำเพราะว่าแมวที่
อืม
breed อะค่ะเราจะดูโครงสร้างว่าเหมาะกับการไปเป็นพ่อแม่ไหมดูลักษณะ muscle อะไรหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดว่าแมวที่โชว์อะค่ะไอ้ mark จะต้องเป๊ะพอยทุกอย่างจะต้องไม่มีคือเขาจะต้องเป็นการที่เอาไปโชว์แล้วก็
อืม
สวยอะค่ะใช่อันเนี้ยจะเป็นแมวโชว์เกรดค่ะ
อืม
เฮ้ยจริงๆมันมีแบบเขาเรียกว่าใบ
ค่ะ
cer ป่าวะ
ใช
เวลาซื้อแล้วที่นี่ที่นี่
่ มีเหมือนกัน
มี
มีใบ cer เลยสำหรับ
มีเหมือนกันค่ะ
เป็นใบที่ออกจาก ซี เอฟเอเลยค่ะ
ออกจาก
ซี เอฟเอเลย
สมาคมของเขา
โอ
ใช่ค่ะ
ใช่
้นะฮะ
ก็เพราะว่าเพราะว่าจริงๆถ้าถ้าราคานี้แล้วคุณจะเล่นเกรดนี้ก็ก็ต้องมีใบ
ต้องมีใบใช่
ต้องมีใบเพื่อจะได้ให้รู้ว่าสิ่งที่คุณให้ไปสิ่งที่คุณได้มามันตรงเป๊ะทุกอย่างถูกไหม
อืมใช่แล้วเราก็ไม่ได้คิดเงินคือ
อืม
เออ
บางฟ้าเขาจะมีแบบว่าอ่าออกใบคิดเงินค่าใบอะไรเงี้ยไม่ได้คิดไม่ได้แบบทำอะไรจุกจิกเราแบบ
อืม
อ่า
ง่ายๆสบายๆ
ง่ายๆ
ดู
ใช่
สบาย
คุณซื้อไปแล้วคุณจะได้เห็นเหมือนข้างหลังที่คุณอยู่
แทะเล็บ
อืม
ๆสุดอะเอาจริงๆผมก็เห็นมาเยอะแต่
อืม
Ragdoll นี่ ที่สุดคลอเคลียร์
อืม ครับแล้วอย่างนี้อย่างนี้เลี้ยงเลี้ยงตัวเดียวเลี้ยงเป็นหมู่เลี้ยงเป็นฝูงเลี้ยงเป็นยังไงได้ฮะ
ถือว่าคลอเคลียร์รอบ
เลี้ยงได้หมดค่ะจริงๆแล้วอ่ะต้องขึ้นอยู่กับ
ควรจะ เหรอ
nature ของแมวคนบางคนซื้อแมวไปหนึ่งตัวแล้วก็กลัวแมวเหงาแต่บางทีเราต้องศึกษาก่อนว่าแมวเราอ่ะจะเหงาไหมบางทีแมวเราอ่ะอยากจะอยู่คนเดียวชอบอ้อนเจ้าของคนเดียวเราก็ไม่ควรหาเพื่อนไปเพิ่มหรือแมวบางตัวเรารู้สึกว่าเขา
อืม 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 อืม
enjoy กับการมีเพื่อนฝูงเราก็ควรจะหาเพื่อนไปให้เขาเพิ่มแต่ว่าด้วย
อืม อืม
nature ของมันแล้วอะแมวมันสามารถอยู่รวมกันได้อะหลายตัวแต่เราแค่ต้องมี space ให้เขาเช่นพี่หอยจะเลี้ยงแมวสามตัวอย่างเงี้ยเราก็ควรจะมีบ้านที่มันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงเพื่อที่ว่าแมวเนี่ยจะได้อยู่ชั้นใครชั้นมันมีพื้นที่ของตัวเอง
ครับ อืม
ๆอืม
แมวเขาชอบมีมีส่วนตัวต้องมีบ้าน
ใช่ มี space ของตัวเองใช่
เขาต้องมีที่หลบ
ใช่
ที่เล่น
เราไม่สามารถเลี้ยงแมวห้าตัวในห้องเล็กๆห้องคอนโดหนึ่งห้องได้อย่างเงี้ยไม่ควรก็คือจะทำให้แมวเครียดเปล่าๆส่วน
อืม
ใช่
อืม
เวลาเราขายแมวเนี่ยเราก็จะคำนึงถึงว่าโอเคบ้านลูกค้าเป็นยังไงมีการสอบถาม
มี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 สัมภาษณ์ไหม
มีสัมภาษณ์บ้างแบบบางคนแบบอ่ะลองถามดูเออบ้านเป็นยังไงเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงไว้ได้อยู่แล้วหรือยังมีความเข้าใจในแมวเยอะแค่ไหนเป็นมือใหม่
มีสัมภาษณ์ก่อน อืม
ครับ
หรือเปล่าหรือว่าแบบเลี้ยงจนเซียนแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำต่างๆกันไป
อืม
อ่ะแนะนำไหมว่าว่ามือใหม่ที่เอาไปเนี่ยควรจะต้องถ้าได้ Ragdoll ไปต้องเลี้ยงห้องแอร์
จริงๆแล้วควรค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลย Ragdoll เป็น <laughs> Ragdoll เนี่ยเป็นแมวที่เป็น
จ้ะเอาตรงๆดีใจมากที่พูดอย่างนั้น
semi long hair คือเป็นแมวขนยาว
อืม
เราเลี้ยงแมวทุกตัวมาด้วยห้องแอร์
สมมุติว่าเราเราได้คุณพ่อคุณแม่มาจากต่างประเทศเราจับคู่เขายังไง
เราจับคู่เขาจากหนึ่งเลยคือผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้
ครับ
สีที่เราอยากจะ
โอ้ยใคร
สวัสดีครับ
ไอ้บุ๊บ
อ่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เจ้าของใช่ไหม
อุ้ยใครอ่ะมานี่เลย มานั่งนี่เลย
นี่เจ้าของไลก้าอะไรป่ะเนี่ย
ลงมาเร็ว ลงมาเร็วเร็ว
มาเร็วค่ะ
มานั่งตรงนี้เลย
นั่งนี้โชว์หน้าหน่อยมั้งนั่งนี่นี่คือครบสมาชิกสี่ท่าน
เร็วเร็วเชิญ ใช่ใช่
ในสมาชิกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เออนั่งให้ครบไป
อยากกลับมาเชงเม้ง <laughs> อะไรวะ
เออ
เออ
จับจับคู่ไงจับคู่ไง
เจ้าที่ ก็คือเลือกจากผลลัพธ์ที่เรา
เลือกผล
ครับ
อยากจะได้ อยากจะได้แมวสีไหน ลายไหน
ครับ
เช่นแบบอยากได้แมวสีน้ำตาล สีซิลนี่เรียกว่าสีซิลอ่ะสีซิลเราก็ต้องจับพ่อแม่ที่เป็นสีซิลกับ
อืม
อืม
พ่อแม่ที่เป็นสีซิลมาด้วยกัน
อืม
ครับ
ใช่แบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมองจากโครงสร้างหน้าตาที่เราอยากจะได้ แล้วก็สีของแมวที่เราอยากจะได้มามากกว่า
อืม
แนะนำว่าคนที่จะเลี้ยง Ragdoll จากที่ฟาร์มนี้ควรจะมีประสบการณ์พอสมควร
อืม จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าเราแนะนำทุกอย่างแบบมืออาชีพอยู่แล้ว
บอกก่อนนำไป
โอ้เพราะ
เออ
ปุ๊บบอกหมด
ฉะนั้นก็จะ on call
ใช่ใช่
on call ตลอด
on call ตลอดลูกค้าแมวท้องเสียทำไงดีตีสาม
เอา
อืม
โทรมาแมวท้องเสียค่ะคุณนุกส่งยา
คุณรับด้วยเหรอ
รับค่ะ
รับหนูรับหนูรับหมด หนูส่งส่งยาส่งอะไรส่งหมด
มีอะไร on call ได้ตลอด
ได้ตลอด เพราะว่านอนดึกตื่นเช้าตีสี่ได้หมด แต่ว่าเจ็ดโมงไม่ตื่นนะ
เจ็ดโมงไม่ได้
เจ็ดโมงไม่ได้
เจ็ดโมงไม่ตื่น
เพราะนอนแล้ว
ใช่ใช่
ความรับผิดชอบเริ่มหลังบ่ายโมงค่ะ
เออจริงจริง
อันนี้สมมุติเขามาจากต่างประเทศเขาจะมีเขาจะมีโรคอะไรที่เราต้องระวังไหมโรคประจำตัวที่ที่มีไหมอย่างอย่างพี่ต้องถามมานะ
อืม
อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยโรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรค พี เค ดี เป็นนิ่วในถุงน้ำดี เป็นเหมือนก้อนเนื้อในถุงน้ำดี
อืม ไม่ไปกินน้ำ
เป็นเป็นกรรมพันธุ์ค่ะเหมือน
เป็นโรคทางพันธุกรรม
กรรมพันธุ์
เป็นโรคทางพันธุกรรมที่มีเยอะในแบบแมว
ค่ะ
Ragdoll แมวแบบ
อืม
British อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
อ่าอ่า
ก็จะเป็นโรคที่เจอบ่อยๆ และอีกอันหนึงก็จะเป็น เอช ซี เอ็มเป็นเอ่อผนังหัวใจผนังห้องหัวใจข้างล่างเนี่ยมันโต
ครับ ครับ
มันมันหนา
ครับ
มันทำให้เลือดสูบฉีดยาก ก็จะเป็นโรคทางพันธุกรรมของเขา
ก็ต้องก็ต้องรับยาไป
ใช่ก็ต้องระวัง
ครับ
เรื่อยๆ
อืมแต่
อืม
ใช่ไหม
ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรอด เพราะว่า
ครับ
อ๋อเหรอ
พอหัวใจมันมีปัญหามันก็สูบฉีดเลือดได้ช้า
เหมือนบางคนบอกว่ามันอาจพอพอไปตรวจพอไปอุลตราซาวด์แล้วเห็นผนังหนาหน่อยมันเหมือนแบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสลบเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสลบเนี่ยก็ให้ยาก็บางตัวก็ดีบางตัวก็ต้องแล้วแต่
อืมแบบนั้นแหละ อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
อาจจะอยู่ได้ไม่นาน
แต่ก็ถ้าเป็นพวกแมวนำเข้าส่วนใหญ่ไม่ใช่แมวนำเข้าอย่างเดียวก็เป็นแมวส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคแบบติดต่อโรคหัดแมว
ครับ
เอฟ ไอ พี ไม่ติดต่ออันนี้ไม่ติดต่อแต่ว่าก็จะมีโรคแบบเอดส์แมวลูคีเมีย
อืม
อืม
ลิวคีเมียอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะขอดูอาหารที่เธอไปช็อปหลากหลายมาหน่อยได้ไหม
เอ อเออไปหยิบมาไปหยิบมาเลย
อ่ะ
ไปไปเอามาหน่อย
โอ้โห
อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นสวัสดีค่ะ
เยอะมาก
รับไส้กรอกหรือขนมจีนเพิ่มไหมคะโอ้โหแต่ละอย่างของคุณเนี่ยอย่างที่คุณบอกเลยคุณใช้ของดีหมดเลยเนี่ย
รับไส้กรอกเพิ่ม ใช่เป็นอันที่แบบไม่ค่อยเห็นในไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่เคยเห็นเลย
อ่ะยกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างหน่อย
ใช่ ยกตัวอย่างเอาอันที่แบบแมวที่บ้านชอบกินละกันจริงๆแมว
อ่าอ่า
อันไหนชี้
ที่บ้านชอบกินอันนี้
อ่า
มากๆเลยเป็นแบบอันที่สมมติว่าแมวเบื่ออาหารเปิดมาก็คือกินก็เป็นอาหารใช่แล้วก็เป็นอาหารเกรดแบบ
จบ
holistic ดีๆยี่ห้อหนึ่งของเราเลยแบบเป็นของนิวซีแลนด์
อืม ครับ
นำเข้ามาแบบปังค่ะก็ให้ใช้เดือนหนึ่งหลายร้อยกระป๋องอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
ให้
โอ้นี่
ผม
แบบทุกวันใช่เป็นนิวซีแลนด์ส่วนใหญ่อาหารแมวค่ะจะชอบมาจากนิวซีแลนด์
นิวซีแล นด์
อืม
อเมริกาอะไรพวกเนี้ยก็คือเรา
อืม
import อังกฤษมีเหมือนกัน
ครับ อ่
คุณไป
ใช่
า
คุณไปสั่งเข้ามาเองเลยเหรอ
ใช่ไปสั่งเข้ามาเองบางทีบางเจ้าเราก็ไปติดต่อกับโรงงานเขาให้เขาแบบอยากเป็น
ครับ
dealer แต่ซื้อมากินเอง
อืม
ใช่เพราะมัน
อืม
ใช่แบบนี้ใช้เยอะค่ะ
ใช้เยอะมากค่ะพี่วิลลี่แล้วแบบอาหารหมดเนี่ยก็คือไม่มีของไทยเลยนำเข้าหมดเลย
เฮ้ยอันนี้ดีมาก
ยาสีฟันแมว
โอ้โห
อย่าไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะนี่คืออะไร
อัน
ไม่ใช่
ฮะเนี่ย
นี้อ่ะ
อันเนี้ยมันคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่านมน้ำเหลืองถ้าเป็นของที่ไทยเนี่ยเขาก็จะชอบผสมมาในนมผงเลยแต่ว่าบางทีแมวเกิดมาภูมิมันต่ำอย่างเงี้ยค่ะบางทีมีบ้างอันเนี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นภูมิแมวเด็กที่แบบ
อืม อืมอืม อืม
ลูกแมวที่ไม่มีแม่แม่ไม่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
หรือ
กินตัวเนี้
อ
แม่นมน้อยอะไรเงี้ยวัน
ยรอด
คือ
แรกๆแม่แมวจะนมน้อยค่ะ
ใช่ ใช่อันเนี้ยจะ
ไอ
ก็จะใส่อันนี้
รอด
ไอนมแม่เนี่ยไอไอนมแม่อันแรกอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆแบบนมน้ำเหลืองอะเอออันเนี้ย
เป็นนมน้ำเหลือง ใช่สำคัญมาก
แล้วแบบโอ้โหสารอาหารเพียบ
ใช่อันเนี้ยก็คือจะเป็นตัวที่เหมือนเราเสริมให้ตั้งแต่ลูกแมวเกิดวันแรก
มาถึง
snack snack อย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้เป็นแบบจริงๆแล้วอันนี้ของหมากินได้ เป็น freeze dry เป็นแบบเป็นผักราสเบอร์รี่
อืม ครับ
เป็นโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย แมวที่บ้านก็ชอบเหมือนกัน
อืม โอ้นี่ฮะ
โอ้
โอ้ยลูกค้า
ย
อ่า
ลูกค้า
มันมีโชว์
ลูกค้า อุ้ยแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยมันเหมือนแบบ
เฮ้ยอันนี้อันเนี้ยเป็นเป็นอันที่แบบว่าดังมากในในหมู่หมาแมวใช่มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าดังมาจากเพิ่มน้ำหนักหมาแมว
ดังเลยเหรอ อืม อืม
บางตัวแบบแมวผอมหมาผอมไม่กินอาหารอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้
อ๋อเหรอ
อืม
ยเป็นเล็กซีเรียม
อืม
ดังมากคือจริงๆแล้วถ้าอย่างในไทยก็จะมีของแบบเหมือนมีพี่ฟาร์มเปอร์เซียที่เราไปถ่ายเขามาพิงพาวพาว
อ่า
อ่า
อืมอืม
อ่ามีผงเหมือนกันอันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นแค่แบบเป็นแบรนด์นำเข้าเข้ามาใช่
อุ้ยแบบนี้คืออะไรออร์แกนิกคืออะไร
โอ้โหอันนี้
เฮ้ยอันเนี้ยคือเป็นดังมากใน TikTok คือหนูทำ TikTok แบบเป็นเปิดอาหารแมวชอบเปิดอาหารแมวโชว์
ครับ เออ
อันเนี้ยก็เป็นแบบเหมือนอันมาจากอังกฤษเป็น Lily Kitchen น่ารักดีค่ะ
โคตรดีเลยอ่ะ
ลิลลี่คืออะไรอ่ะ
ใช่เหมือนเป็น
มันเป็น
มันเป็นยี่ห้อเขาแหละ
ชื่อยี่ห้อเขา
แล้วมันข้างในมันคือเนื้อ
ก็จะเป็นเนื้อเลยเปิดก็ได้นะคะ
เป็นเปิด
โอ้ยไม่ไม่เป็นไร
มันหยุดหยุด
ไม่
ไม่เป็นไร
มันมีอันนึงที่ลูกคุณอะทำ
เอาเลย
อ่า
แตกเมื่อกี้
อ่า
อ้าวทำไม
อ่ะโอเค
อ่าเชิญ
อ่าเปิดเปิด
ถ้าอยากจะเปิดอันนี้อ่าลิลลี่เหมือนกันนะฮะเป็นสมูท
สงสัยอยากกิน
เป็นแบบ
ปาเต้
อุ้ยเปียกมันก็จะเป็นแบบนี้
อืมอุ้ย
นี่อ่ะ
มันก็จะไม่เหมือนกับแบบอาหารชิ้นๆที่เราเห็นในในไทยเพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าเป็นต่างประเทศอะเขาชอบให้กินอย่างนี้เพราะรู้สึกว่าแมวมันง่ำเข้าไปหนึ่งคำอะมันได้ใช้ขากรรไกรมันได้เคี้ยวมากกว่าเขาก็เลยชอบใช้แบบนี้กันมากกว่า
เอออืม ครับ อืม อืมอุ้ยหอมว่ะ
เขาเขาเขา
หอมใช่ไหม
หอมครับหอม
จริงหอมจริง
ไม่ไม่หอยลองชิมสิ
ครับ
เฮ้ยหนูชิมนะพี่หอย
ฮะ
เอ้ยกินได้กินได้
หนูหนูชิมหมดเลยนะ
พวกหนูชิม
เดี๋ยวพี่
พี่หอย
หมดเลย
หาช้อนให้อยู่แถวนี้แหละ ไอ้เนี่ย
เฮ้ยใหญ่ไปไหม
ไม่
เฮ้ยใหญ่ไป
เฮ้ย
เฮ้ยใหญ่ไปใหญ่ไป
ของนี่ของเอามาจากต่างประเทศเลยนะเว้ย
เฮ้ย พี่หอยอร่อยปะ
อร่อย
อืม
แมวร้องเลยอ่ะโอ้โห
ไม่เอาดีๆเอาดีๆ
แมวยังอิจฉาเลย
ผมบอกเลยนะ
บอกว่าอะไร
มันของดี
แน่นไปด้วยเนื้อปลา
ใช่ป่ะ
มันของดีจริงๆลองชิม
ปลาทูน่า
เฮ้ย
ค่ะ
ลองชิม
นะ
บอกเลยว่ามันมาก
แล้วทำไมเราต้องทำไมเราต้องไปชิมอาหารแมว
แล้วก็ แล้วก็หลังจากทานเสร็จเรียบร้อยนะอยู่กับผู้หญิงเหล่านี้ขาดความมั่นใจกลิ่นปลา
<laughs> กินปลาเต็มเลยอุ้ยแต่ของดีบอกเลยแต่ละอย่างของดีมาก
ออกจากปาก เฮ้ยของดี
ใช่เรา
ของดีมาก
เราเอามาแล้วบางทีเราก็เปิดชิมก่อนค่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้หลอกอะชิมจริงๆ
อืม อันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
คือ คือมันเป็นเกรด holistic ค่ะคนกินได้
คนกินได้
ใช่
ใช่ใช่
คนกินได้
คือจริงๆเนี่ย
นะฮะ
basic basically เนี่ยอันเนี้ยนะถ้ามันขาดแคลนจริงๆเนี่ย
นี่ไง ก็
อืม
ปิ้งขนมปัง
กินได้
อ่าทา
ปิ้งขนมปังนะทานเนยแล้วเป็น
ใช่เป็น spread ใช่
spread นะ
อืม
ใช่เนี่ยอันนี้
ได้เลย
ซอมบี้มาก็คือ
เป็น
เรา
จบ
อยู่ได้
อยู่ได้
อ่
ใช่
เนี่ยเป็น
เราอยู่ได้
า
ไก่งวงกับเป็ดได้อยู่ค่ะไก่
ครับผม
เฮ้ยไก่งวงกับเป็ดไฮโซ
ไก่งวงกับเป็ดเออไฮโซ
เฮ้ยแต่มันมีกลิ่นปลาทูน่า
ก็อาจจะผสมแต่ว่ามันหอมนะหนูชอบ
อืม
แต่อย่างที่ผมเคยได้ยินมาว่าจริงๆแล้วความพิถีพิถันของอาหารแมวอาหารหมาเนี่ยมัน
อืม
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 มากกว่ามนุษย์เพราะว่ามันพูดไม่ได้
อ่
ใช่
มันก็
า
ใช่
เลยว่า scrutinize แบบว่าเอ้ยไม่ได้ต้องดีที่สุดดีที่สุดดีที่สุดแล้วก็
อืมอืม
ครับ
เขาก็จะสามารถอยู่ได้ไม่
อ่า
อืม
เค็มเกินไปไม่มีเกลือไม่มีความจำเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
ดีเลยแหละจริงๆ
ถูกต้อง
ฟาร์มนี้ไร้กังวลได้เลยเรื่องอาหารทั้งหมด
โหดมาก
อ c เซสซอรี่ทั้งหมดนะฮะ
<laughs> ใช่
อืมได้เห็นไปเยอะแยะมากมาย
ครับ
ถ้าอยากได้ Ragdoll
อ่า
ให้ติดต่อทางนี้เนี่ย Facebook ของเขา
นี่ ไม่เอาติดต่อทางนู้น
โอเคย้ายไปตรงนั้นไม่รู้
ติดต่อทางนี้ได้ไหมอ่ะ
อาหยิบต่อทางนี้
ได้ฮะเอาย้าย
โอเค
แล้วก็มีเบอร์โทรเบอร์โทรแล้วก็ติดตามผลงานของทั้งสองคนด้วย
ไป ครับบอกเลยคุณภาพนี่บอกได้เลยตั้งแต่แมวตั้งแต่การดูแลตั้งแต่ผมชอบตอนที่แบบตีสามยังรับนะฮะโทร
นะฮะ
<laughs> รับจริงรับจริง
มายังรับที่ปรึกษาอะไรอย่าง
รับจริง
ผมว่าอันหนึ่งที่ที่เราคุยกันแล้วเข้าเข้าเข้าทางก็คือเป็น
เงี้ยโอ้ สุดๆอืม
perfectionist
เออใช่ใช่
perfect ใช่ป่ะมันไม่นิดนึงก็ไม่ได้นิดนิดนึงก็ไม่ได้นิดก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วมันจะ
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆเราน่าจะเป็นคนแบบเดียวกันเออ
เออแล้วมันก็เลยแบบไม่ได้ต้องสุดโต่งต้องสุดอย่างเดียวแล้ว
แล้วสุดมาก
เออ
ดูเราทุกเทปด้วย
ดูเราทุกเทปเลยนะฮะ
เป็นแฟนคลับค่ะเดี๋ยวในอนาคตจะไปปรึกษาเรื่องปลาคาร์ฟแล้วก็จระเข้นะคะ
นะฮะ
เออจ้า
ทำอะไรเมื่อไหร่บอกได้เลย
ได้เลย
ครับ
เราจะมาทำให้แบบเต็มๆเลยนะครับอ่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
า วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมครับอย่าลืมกด subscribe notification
จ้ะ
ตามข้อมูลที่เราให้ไว้ทั้งหมดเลยแล้วกัน
จ้ะ
นะฮะก็ I have to say goodbye ไอ้ลูกลูกค้า
Yeah, thank you for the everything every day,
สั้นมากสั้นมาก
every time. Here we go.